สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์กันนะคะ รักสามเศร้า เราสองสามคน อาจารย์ไม่ค่อยสบายพักนี้ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยมีเลยค่ะ แค่อากาศเปลี่ยนนิดเดียวก็เป็นไข้แล้วอะน่าจะเป็นที่อย่างอื่นมากกว่า ไม่น่าจะเป็นที่อากาศแน่ๆเลย แย่เลยพออาจารย์พอหนาวทีไรสั่นเข้ากระดูกทุกรอบไปไม่ไหว พักนี้อาจารย์ต้องทำอะไรสักอย่างนะ <laughs> มา ไม่ไหวเลย 2-3 วันนี้ลุกไม่ขึ้นเลยค่ะ หนาวสั่นหนาวแบบหนาวหนักมากอะ ภูมิคุ้มกันไม่มีอยู่เลยตอนนี้อ่ะเรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ถ้าคุณไปอยู่ในรักสามเศร้าเรา2 3 4 คนตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีนะคะ อาจจะเข้าไปอยู่ในสภาวะตรงนั้นเราลองมาดูกันว่าความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยเราตกลงแล้วมันจะลงเอยที่ตรงไหนตกลงแล้วความสัมพันธ์แบบนี้จะเป็นเช่นไรนะคะโอเคไหมเป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ เดี๋ยวการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือ general reading นะคะ แล้วก็คนที่ไม่ชอบในการอ่านไพ่หรือหน้าตาอาจารย์ก็เชิญเลื่อนผ่านเลยไปนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องมาคอมเมนต์ให้เป็นกรรมต่อกันเปล่าๆนะจ๊ะเพราะอาจารย์ก็ไม่ค่อยจะอยู่นิ่งซะด้วย <laughs> นะ คือถ้าไม่ชอบเลื่อนผ่านเลยไปเลยค่ะนะจ๊ะมารยาททางสังคมต้องมีนะคะ ไม่ได้มีใครบังคับจับมือมาให้คุณดูอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์ช่วยเลื่อนผ่านแล้วก็ไปดูคนที่ถูกจริตกับคุณนะคะ โอเคไหมพอปีใหม่แล้วก็ ชีวิตจะได้ดีๆนะคะ จะได้เจอสิ่งที่ดีบ้าง เพราะจิตใจแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้ดีอ่ะนึกออกไหม ขอฟาดนิดนึงนะคะอ่ะ มากันที่ลมเมถุนตุลกุม มาดูอ้อ The Star มาเลยจ้าหนูจ๋าโอ้ดีจังเลยอะลมโอ้ย The Star The Sun น่ะ The Star The Sun The Chariot Five of Pentacles โอ้ย Wheel of Fortune โอ้ยไพ่ดีจังเลยอะชีวิตคุณดีนะ อะไรที่ผ่านมาเดี๋ยวมันจะผ่านไปแล้วจ้ะอย่าได้กลัวอย่าได้กังวล อย่าได้กลัว อย่าได้กังวล อย่าได้ท้อถอย Two of Cup ด้วยแหละในใจแอบรักใครหรือเปล่า นะจ๊ะอ่ะมา ไพ่ของคุณค่ะ The Star คุณอาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้เกี่ยวกับการทำงานหรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักมีสังคมใหม่ๆ มีการเริ่มงานใหม่ๆ กับอะไรใหม่ๆ ที่มีสังคมใหม่ๆเกิดขึ้นนะจ๊ะช่วงนี้ชีวิตก็ค่อนข้างจะมีคู่แข่งเยอะนะ ปัญหาอุปสรรคก็มีเข้ามาตลอด แต่ว่าคุณก็จะสามารถบริหารจัดการได้ Wheel of Fortune ไพ่ของจักรวาลค่ะ จักรวาลเปิดทางให้ละ ถ้ารู้สึกทุกข์เศร้าเหงาตังไม่พอใช้ <laughs> นี่ทุกเศร้าเหงารักเงินไม่พอใช้เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง ชีวิตคุณจะดีขึ้นเพราะว่าตัวคุณเองเป็นอะไรที่ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากอยู่แล้วนะคะ Chariot คือนักต่อสู้คุณเป็นนักต่อสู้ได้ดีแล้วก็ไม่ค่อยยอมแพ้ต่อโชคชะตาค่ะบางทีบางคนนะคะโชคชะตากำหนดมาไม่ใช่บางทีเราก็เป็นตัวกำหนดตัวเราเองชีวิตเราเองได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะอย่าท้ออย่าถอยแค่นั้นเองสำเร็จความสำเร็จไม่ง่ายแต่ถ้ามันมาแล้วหอมหวานเสมอนะจ๊ะจะมีข่าวดีเรื่องของการทำงานบางคนอาจจะได้เงินก้อนได้โบนัสได้เงินก้อนเข้ามามี The Sun The Star โอ้บางคนทำงานในโลกโซเชียลทำงานในโลกออนไลน์อาจจะได้ชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศเป็นที่รู้จักของใครๆนะจ๊ะที่คุณกังวลอยู่คือ5เหรียญเงินไม่พอใช้หรือมีคนมาหยิบยืมเงินก็มีนะอาจจะมีคนมาขอหยิบขอยืมเงินหรือคุณอาจจะอยากไปหยิบเงินยืมเงินจากใครเขาอะไรเงี้ยช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของการเงินนิดนึงนะจ๊ะอารมณ์นี้ มีเกณฑ์ของการเดินทางอาจจะเป็นการเดินทางไปที่ที่มีน้ำที่ที่มีน้ำทะเลที่ที่มีทะเลค่ะไปทะเลเนาะไปทะเลได้ไปภูเขาได้นะจ๊ะหรือบางคนอาจจะอยากเดินทางไกลไปต่างประเทศไปท่องเที่ยวได้หรือว่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการย้ายถิ่นฐานย้ายไปจากอยู่ที่หนึ่งย้ายไปอีกที่หนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ ไพ่ใจเป็น Two of Cups อะ love love อะรักใครอยู่ มีความรู้สึก in love กับใครอยู่คะ เหมือนมีคนมาแอบชอบแอบรักแบบชื่นชมเขาอยู่ในใจมันคงอยู่ในใจนะจ๊ะไพ่ของคุณเนี่ยไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความทุกข์ความผิดหวังมาก็ตามแต่คุณจะสามารถ ต่อสู้ให้กับตัวเองไปในวันข้างหน้าได้ดีทีเดียวอย่าได้กังวลใจนะคะไพ่ของจักรวาล Wheel of Fortune เป็นไพ่ของจักรวาลค่ะ จักรวาลกำหนดสวรรค์กำหนดหรือใครกำหนดไม่รู้แต่จักรวาลก็ตามเป็นสิ่งที่กำหนดมาแต่เราเรียกว่าหนึ่งสมองสองมือค่ะอย่าลืมตรงนี้ซะถ้าเราจะประสบความสำเร็จคนคือถ้าเกิดทำอะไรมันประสบความสำเร็จง่ายๆหรือมันรวยง่ายๆเขาก็คงรวยกันไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นการทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากไม่ท้อไม่ถอยมุ่งมั่นไปข้างหน้า มันก็มีบ้างอารมณ์ของความรู้สึกว่าผิดหวังเสียใจอะไรเงี้ยแต่ว่า พยายามหาพลังให้กับตัวเองแล้วผลักดันตัวเองไปในทิศทางที่ดีนะจ๊ะรมเมถุนตุลกุม ไพ่ของความรักเหรอไพ่ของความรักความรักเนี่ยมีคนมาชอบไหม มีคนมาชอบไหมคะมีอารมณ์ของคนมาชอบหรือว่าอดีตที่ผ่านมาเคยวิ่งตามใครบางคนมาก็ตามตอนนี้คุณก็หยุดวิ่งแล้วนะ รู้สึกว่าจะหยุดวิ่งแล้วค่ะคุณออกมาจากตรงนั้นเด็ดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วและรอสิ่งใหม่ๆแล้วด้วยนะจากที่อาจารย์มอง ในความรู้สึกของคุณเหมือนปีใหม่แล้วเนี่ย1 ถึง 16เนี่ยคุณอาจจะกำลังมองถึงชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ความรักครั้งใหม่การอยู่ในห้วงเวลาใหม่ๆของชีวิตเหมือนเราที่ผ่านมาเราทุกข์เราโศกเราแย่เราพอแล้วกับความรักคนเนี้ยแต่เราก็พยายามจะดึงตัวเราเองผลักดันตัวเองให้หลุดพ้นจากสิ่งเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย นะจ๊ะแต่ก็มีคนมาแอบชอบอยู่นะ มีคนมาแอบชอบอยู่นะจ๊ะไหนดูซิ คุณหลุดออกมาแล้วจริงๆนะในบางคนน่ะ ไม่คิดถึงอีกแล้วเนาะไม่คิดถึงอีกแล้วไม่ทุกข์เหมือนแต่ก่อนอีกแล้วทำใจได้แล้วหลุดพ้นแล้วไม่ได้เป็นเหมือนเดิมอีกแล้วคุณเปลี่ยนตัวเองใหม่แล้วค่ะ The Star The Sun The Wheel of Fortune เปลี่ยนใหม่หมดแล้วค่ะเผลอๆจะได้คนเผลอๆนะบางคนจะได้คนที่ดีๆมันเหมือนกับตอนที่คุณอยู่ในความรักความสัมพันธ์นั้นนะเหมือนคู่แข่งคุณเยอะคู่แข่งเยอะคนที่คุณไปดิวด้วยเขาอาจจะมีคนเข้ามา 2-3 คน 3-4 คนหรืออะไรที่มันแบบ มันดูเป็นการที่ยากลำบากสำหรับคุณน่ะคุณก็สามารถตัดได้นะแต่การตัดนั้นต้องใช้ระยะเวลามันก็คงเสียใจคงผิดหวังแต่ว่าคุณจะตัดได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วทีเดียวนะจ๊ะโอ้ไพ่ดีจังเลย Judgment การปลดปล่อยค่ะคุณจะได้รับการปลดปล่อยออกจาก ถ้าเกิดที่ผ่านมาเจอรักไม่ดีจะได้รับการปลดปล่อยแล้วพระเจ้ากาเบรียนเป่าแตรแล้วนะคะพระเจ้ากาเบรียนบอกว่าสิ่งที่คุณเจอสิ่งที่คุณเจอมาสิ่งที่คุณทุกข์มาหรืออะไรก็ตามที่คุณรู้สึกไม่ดี สิ่งเหล่านั้นจะหลุดพ้นออกไปแต่ว่าการหลุดพ้นออกไปก็มันอยู่ที่กรรมดีทำดีก็ได้ดีนะคะทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทิศทางของความสัมพันธ์ก็ให้ระวังการที่ไปแอบรักใครแอบชอบใครเขาก็ตามซึ่งบางทีเราไปชอบเขาอะแล้วเขาไม่ชอบเราอะมันเหมือนเป็นการวิ่งตามอะไรที่จับต้องไม่ได้เพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้องหันไปมองคนที่เขาชอบเราหรือถ้าเราไม่ชอบจริงๆเราก็ไม่ต้องเอาอยู่คนเดียวก็ได้อยู่คนเดียวก็ได้มองถึงความสัมพันธ์ที่แบบ คุณเป็นคนแข็งนะแข็งนอกอ่อนในแล้วก็เป็นคนเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกับชีวิตดีรักคือรักไม่รักคือไม่รักเอาคือเอาไม่เอาคือไม่เอาแต่ไม่ชอบความคลุมเครืออะไรที่มันคลุมเครืออะไรที่มันเหมือนแบบเล่นเกมเป็นทางเลือกทาง คุณไม่เอาหรอกถ้าเป็นแบบนั้นลมนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะ ไปดูสถานการณ์ของรักสามเศร้ารักซ้อนกันว่ามันจะไปในทิศทางใดใน1 ถึง 16 มกรานี้ค่ะ ไปดูกัน ความรักที่เกิดความคาดหวังเคยคาดหวังกันอยู่ถ้าใครยังอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้นนะคะคนที่คุณดิวด้วยเขาอาจจะมีเจ้าของแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีคนเข้ามาบ่อยๆถามว่า บางคนน่ะเคยดิวกันถึงเรื่องการแต่งงานวางแผนแพลนกันไว้ถึงชีวิตครอบครัวกันไปยาวๆแต่ว่า10 ดาบอ่ะ มันสิ่งที่เราวาดฝันสิ่งที่เราคิด มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก The Fool มันจบแล้วค่ะ มันจบจริงๆ10ดาบ Ace of Cup รักอยู่ไหมก็มีความรักอยู่นะ บ้าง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  คนที่คุณดูเดออาจจะเป็นราศีเมษ ราศีเมษ Ace of Cup ราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก มันมีความรักในเด็กกับผู้ใหญ่ เขาเป็นเด็กกว่าคุณหรือคุณเป็นเด็กกว่าเขาก็ได้ คนที่เป็นทหารตำรวจราชการ คุณตัดสินใจเด็ดขาดแล้วค่ะ ในความรักความสัมพันธ์ที่เคยไปอยู่ใน third นะ ไม่ได้มองถึงความสัมพันธ์เก่าๆแล้ว เดินออกไปแบบสุดทางแล้วค่ะนะจ๊ะ อ่ะคุณเขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คนนั้น คนที่คุณรักเนี่ย เขาต้องการอะไร ผลประโยชน์ค่ะ คุณมีประโยชน์อะไรกับเขาบ้าง ผลประโยชน์จริง บางคนมองถึงผลประโยชน์ที่เป็นเซ็กบางคนเงิน บางคนการเกื้อกูล บางคนเป็นลักษณะของ ไพ่แบบนี้มันเป็นไพ่ของ ไม่ใช่คนที่อยู่ในศีลในธรรมนะคะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์เขาต้องการให้คุณอดทนอยู่ตรงนี้ แต่คุณไม่ทนหรอกมั้งน่าจะไม่ทนแล้วค่ะตัดสินใจเดินออกมาแล้วล่ะ นะจ๊ะ เขามองคุณเป็นคนยังไง เขามองคุณเป็นคนยังไง เขามองคุณเป็นคนยังไงคะ เขามองคุณเป็นคนเก่งการทำงานค่ะ มีการเก่งในเรื่องของการทำงาน มีความฝันเป็นของตัวเอง เรามุ่งหน้าไปกับความฝัน เขามองคุณดีนะ เขามองคุณดี เขามองคุณเป็นคนที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดดี ตรงไปตรงมาดี แล้วก็ แต่เขาอาจจะมองคุณว่าโอเค เขาก็เคยทำให้คุณผิดหวังและเสียใจมามากนะ เขาก็รู้ว่าคุณยังรักเขาอยู่นะ แต่คุณเป็นคนที่ ตัดสินใจปิดกั้นหรือเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นเอง บางคนคุณเป็นคนเดินออกมา คุณเป็นคนตัดเองเจ็บเองนักเลงพออารมณ์ประมาณนี้ ปิดกั้นตัวเองบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซกันไปด้วย แล้วคุณก็ไปโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตกับความฝันของคุณเขามองคุณดีอยู่นะ นะจ๊ะ เขาอยากคืนกลับมาไหมคะ เขาอยากขอโอกาสนั้นไหม เขาอยากขอโอกาสไหมอยากค่ะแต่การขอโอกาสนั้นก็ไม่ได้มีคุณคนเดียวนะอย่าลืมใช่ การขอโอกาสอยากให้คุณกลับมาอยากให้คุณอยู่ตรงนี้อยากให้ปรับความเข้าใจกันอยากให้กลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมแต่ว่าการเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมนั้น เขาก็ยังมีใครบางคนซ่อนอยู่เขาก็ยังมีซ่อนหรือไม่ซ่อนไม่รู้บางทีคุณก็รู้ เขาอาจจะมีคนที่แท้จริงของเขาเขาอยากมีเราไว้ทั้งสองคนประมาณนี้นะจ๊ะ อ่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับความสัมพันธ์ที่เป็น third ค่ะ ไพ่แนะนำให้กับความสัมพันธ์นี้ โอ้ยไปลองแนะนำแล้ว9เหรียญโสดสวยระรวยมาก ในปีนี้คุณอาจจะซื้อของขวัญให้กับตัวเอง หยุดพักหาความสุขให้กับตัวเอง เริ่มรักตัวเองเป็น เริ่มทำอะไรก็ตามที่ทำให้คุณมีความสุข คุณจะเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง โดนมาเยอะ เจ็บมาแยะ คุณจะเริ่มเรียนรู้เติบโตในประสบการณ์ที่ผ่านมา และคุณจะไปได้สวยในชีวิตของคุณเองด้วยแหละ ไพ่ของ9เหรียญเนี่ยคนมีสตางค์คนมีฐานะ คนที่อยู่ได้โดยตัวเองไม่ต้องพึ่งพาใคร ฉันทำงานได้เองเงินฉันมี บ้านฉันมีรถฉันมีฉันมีฐานะ ไม่ต้อง แนะนำหรอกไพ่ดีมากๆนะจ๊ะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยู่ใน third ค่ะ รักที่คุณมองไม่เห็นถึงความผูก รักที่คุณมองไม่เห็นถึงความรัก รักที่อยู่ใน third มันไม่มีหรอกค่ะที่เขาจะรักคนสองคนได้ในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าไปอยู่ใน third ถอยออกมาเถอะ แล้วกลับมารักตัวเองดีกว่า เห็นคุณค่าในตัวเอง รักตัวเองไปกับชีวิตตัวเอง ไม่จำเป็นบางคนนะ หน้าที่การงานดีมาก หน้าที่การงานดีชีวิตดีมากๆ ชีวิตคุณแบบประสบความสำเร็จมากๆ แต่ต้องไปเป็นกิ๊กเหรอ ไปเป็นเก็บเหรอ ไปเป็นแอบคบเหรอ แอบชอบ โดยที่ไม่ได้มีสถานะอะไรแล้วก็ ทุกข์ใจมาก ถ้าคุณเดินออกมาได้จากจุดนี้ ชีวิตคุณจะเจริญรุ่งเรืองเป็นสิบสิบเท่า โอเคไหม และชีวิตคุณจะมีความสุขมากๆด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ